สวัสดีทุกคนที่ เช้าวันทำงานนะครับ ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันหนึ่ง ตอนนี้สามฤดู ทั้งร้อน ฝนตกอีกต่างหาก ทางบ้านทุกคนตกกันหรือเปล่าครับ ทาง ทางร้านผมนี่ตกครับ สุพรรณบุรี แต่น้ำก็ยังไม่ลดลงนะครับตรงเนี้ย ตกอยู่คือเก่าท่วมหมดแล้วครับ ขึ้นมาเยอะอยู่ ตอนนี้ ช่วงนี้จะแล อากาศมันแปลกแปลกแปลกแปรปรวนด้วยครับช่วงนี้ นะครับ ฝั่งนู้นก็ท่วมนะ มองไกลๆมันก็เห็นน้ำ ฝั่งนู้นก็ท่วม ไม่ได้ท่วมมาหลายปีแล้วนะ เพิ่งเพิ่งจะท่วมปีนี้ครับ เพราะว่าเขาผ่านน้ำมา อากาศเย็นด้วยครับช่วงนี้ มันเย็นนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นอยู่นะ ดูแลสุขภาพก็ด้วยนะครับ อากาศแปรปรวน ที่ตรงที่ผมอยู่เนี่ยตกแต่เมื่อคืนนะ มันตกตกหยุดหยุด ฝนที่นี่ตกตกหยุดหยุดนะครับที่ผมเนี่ย ท่วมหมดนะครับ ไม่ได้ท่วมมาต้องหลายปีกลับมาท่วมเฉย วันนี้ร้านก็น่าจะ น่าจะปิด เพราะฝนตกแต่เมื่อคืน ครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝั่งทางนู้นก็ ท่วมหมดเลยนะครับ แต่ไอ้น้ำเริ่มขึ้นมาข้างหน้าผมนะ ดู มันมันไม่ไกลกันแต่ ฝนมันปล่อยอยู่ งั้นผมก็จะไปถ่ายให้ดู ท่วมข้างหน้าข้างหลังเลย ผมอยู่เกาะกลาง สวัสดีวันทำงานของพี่ๆน้าๆหลายๆคนครับ สวัสดีครับ มีที่ไหนฝนตกกันบ้างครับ ที่สุพรรณนี่ ตกแต่เมื่อวานครับ เมื่อคืนก็ตกนะ ตกสองคืนติดๆเลยครับ ช่วงเช้ามืด ช่วงตีสาม ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศ เดี๋ยวสัก ใกล้ๆเที่ยงร้อนอีกครับ ตอนนี้หนาวนะครับ ที่นี่อุณหภูมิ ตรงตรงที่ผมอยู่ที่ผมเช็คเมื่อกี้อุณหภูมิไม่ถึงยี่สิบห้าองศานะครับ เพราะฝนมันปล่อยด้วยครับ ฝนมันปล่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สามฤดูเลยไม่รู้ฤดูอะไรแน่ครับ ทั้งฝน ร้อนด้วยแล้วหนาวด้วยนะครับ รถกำลังพลุกพล่านเลยเสียงดังหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ หน้าร้านผมมันติดถนนครับ แต่เดี๋ยวดูสายๆก็คงน่าน่าจะปิดครับเพราะว่า ฝนมันตกครับ ข้างหน้าข้างหน้าผมเนี่ยน้ำท่วมหมดรถ โอ้ ดูนะมองเห็นน้ำข้างหน้านู้นนะครับ ข้างหน้าข้างหลังเลยของผมอยู่ตรงกลาง <laughs> ไม่ท่วม ถ้าใครที่เดินทางไปทำงานก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ทุกทีไม่ท่วมนะครับ ผมว่าถ้าอีกไม่กี่วันถ้าฝนอย่างนี้อยู่ยังไม่นี่ผมว่าจะลองเข้าไปที่เขื่อนกระเสียวดูว่าน้ำมันขึ้นเยอะหรือเปล่าเห็นก็บอกที่เขื่อนกระเสียวน้ำเยอะ ว่าจะลองขับรถไปเที่ยวเล่นดูครับ แต่วันนี้อาจจะปิดครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เสียงดังหน่อยนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ นกก็มาหากิน เขามีคนลง ลงข่ายหาปลานะครับ เขาเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นะ ผมถ่ายไม่ทัน ได้ปลาหมอไป เกือบสามสิบโลครับ ปลาหมอ ปลาหมอตัวใหญ่ๆ ปลาหมอไทย ข้างหลังเนี่ยครับ ได้ไปประมาณ โอ้ เยอะนะครับ แต่นี่ต้องใช้เรือนะครับ เดินลุยไม่ได้นะ น้ำ น้ำไม่ลึกมากแค่หัวเข่า แต่ปิงครับ ปิงเยอะ <laughs> อันนี้ปิงเยอะนะ วันนั้นผมลงไปแป๊บเดียวผมต้องขึ้นมาก่อน ปิงเกาะเต็มขาเลย ดู ดูเหมือนไม่มีนะครับเนี่ย แต่มันมีปิงครับ เขาใช้เรือ ใช้เรือเก็บกู้ครับ ปิง ผมก็นึกว่ามันไม่มีอะ เมื่อวาน เมื่อวานนี่ผมเอาตะข่ายไปลง ยังลงไม่ทันเสร็จครับต้องรีบขึ้นครับ เจอลุม ปิงลุมครับปิงลุมเกาะเต็มขาเลย ครับสวัสดีครับ แต่ปลาหมอตัวดีๆนะครับปลาหมอไทยตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวท้องฟ้ามัน ฟ้าไม่น่าจะเปิดครับดูแล้ว น่าจะปิดร้านแล้วกลับบ้าน มันมันฟ้ามันไม่โล่งครับ เนี่ย ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ฟ้ามันมืด มันไม่ได้มืดนะมันปล่อยด้วย เนี่ยครับ ใครเดินทางไปทำงานก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ถ้ามันยังครึมๆงี้สักอี ถ้าวัน วันนี้หรือพรุ่งนี้ถ้ามันยังครึ้มอยู่ผมว่าจะลองเห็นเขาบอกว่าที่เขื่อนกระเสียว สวยอยู่ครับผมว่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่เขื่อนกระเสียวดูครับ เห็นเขาปล่อยน้ำตรงประตูบานน้ำบานหน้าเขาว่าสวยครับ ตรงริมทางเข้าไอ้ทางเข้าที่เข้าทาง ด้านข้างนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทางขึ้นสันเขื่อนนะเขาเปิดน้ำเขาว่าน้ำสวยอยู่ครับ แต่เขาไม่ได้ให้เล่นนะครับเพราะเขาเปิด น้ำมันแรงครับครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับที่ทักทายครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ครับ ทีแรกผมจะไปถ่ายตรงบริเวณตรงนู้นนะครับที่น้ำมันท่วมครับแต่ฝนมันปล่อย ผมออกไปได้แป๊บหนึ่ง ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเหมือนเดิมครับฝนตก ข้างหน้าร้านที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะที่ผมถ่ายแผนกล้องให้ดูนะครับมัน ไม่ได้ท่วมมาหลายปีแล้วนะครับเพิ่งจะมาเนี่ยครับปีเนี้ย ธรรมดาข้างหลังข้างหลังนี้ก็ไม่มีน้ำนะ เพิ่งปีนี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ นกนกนกมันมาแอบกินปลาอยู่เลยครับ เดี๋ยวประมาณสัก ใกล้ๆเที่ยงผมไม่แน่ใจว่าจะมาเปล่าเมื่อวานนก นกเป็ดน้ำมาเป็นร้อยตัวเลยครับเนี่ยมาลงแปลงเนี่ยครับ ครับสวัสดีครับ เมื่อวานผมจะถ่ายให้ดูก็ ฝนมันดันตกเยอะผมถ่ายไม่ได้ภาพมันไม่ชัด นกเป็ดน้ำมาลง ลงแถวๆบริเวณนี้ครับ มันจะมี พุ่มไม้อยู่ตรงนู้นครับ โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับมันซูมไม่ได้ครับ เป็นร้อยๆตัวเลยเมื่อวานนี้นกเป็ดน้ำตัวใหญ่ ปลามันเยอะครับ แต่ต้องใช้เรือนะ จากที่ผมบอกครับต้องใช้เรือครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ถ้าลงไปเดินลุยนี่รับรองได้ครับ เจอแน่ๆครับ เจอผู้ก่อกวนแน่นอนครับ ปิงครับ ตัวเบลเลอร์เลย ตัวยังกับนิ้วก้อยนะครับ เต็มขา ครับ สวัสดีครับ โอ้ยหนาว มัน มันครึ้มยิ่งกว่าเมื่อกี้อีกนะครับตอนนี้ มันตกด้วยครับฝน มันไม่ได้ครึ้มอย่างเดียว มันตกด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ เดินไปเดินมาครับ รอลูกค้าไม่น่าจะมีวันนี้เพราะฟ้าไม่ มันไม่โปร่งเลยครับ ว่าจะไปถ่ายเนี่ยให้ทุกคนดูก็ไปไม่ได้ฝนมัน มันตกไม่เยอะ มันปล่อยๆปล่อยๆปล่อยๆแต่เมื่อวาน ครับ ขอบคุณมากครับ ผมว่าดูแล้ว เดี๋ยวผมก็คงจะต้องปิด ปิดร้านแล้วกลับบ้าน อุ้ย อะไรเนี่ย ถ้ามันไม่อะไรก็คงต้องปิดร้านแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวถ้าว่างไว้ไม่แน่อาจจะ เพราะจากที่ผมอยู่ไปเขื่อนกระเสียวมัน ก็เกือบ แปดสิบ แปดสิบหรือเก้าสิบโลนะครับ จาก จาก จากบ้านผมไปเขื่อนกระเสียวนะ ประมาณ แปดสิบหรือเก้าสิบโลนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับผม เพราะว่าตอนนี้มันกำลังสวยครับที่เขื่อนกระเสียวเขาปล่อยน้ำ เขาระบายน้ำออกไง เข้ามาข้างในแล้วครับ ข้างนอก หนาวมากครับ อะไรเนี่ย ฝนมันตกด้วยครับ แล้วอากาศมันเย็น บ๊ายบายครับ ครับ สวัสดีครับ <chuckles> ต้องเข้ามานั่งนะ อุ๊ย ไม่ไหวครับข้างนอก ฝนมันปรอย หนาวครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ต้องพกแว่นครับ ต้องพกแว่นด้วยครับ <chuckles> ไม่พกไม่ได้ครับ อ่านไม่เห็น แต่ถ้าตัวใหญ่อ่านได้อยู่ครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ทักทายครับ ดูจากสถานการณ์แล้วผมประเมินแล้ว ปิดร้านแล้วกลับบ้านดีกว่าครับ แต่ถ้าฝนเปิดหรือยังไงอาจจะลองวิ่งไปเขื่อนกระเสียวดูครับ เพราะตอนนี้ที่เขื่อนกระเสียวสวยอยู่ครับ ทั้งสันเขื่อนแล้วก็ท้ายเขื่อน เขามีการระบายน้ำ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ทีแรกผมก็เดินอยู่ข้างนอกครับ ลมมัน พัดกับหนาว ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ครับ งั้นวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ทุกท่านเข้ามารับชมครับ ผมปิดร้านดีกว่ามั้งครับเนี่ย แล้วรอดูอีกสักพักหนึ่งถ้ามันไม่ไม่เปิดไม่อะไรคงจะต้องปิดร้าน เพราะว่างานผมมันเกี่ยวกับ ถ้าฝนตกฟ้าครึ้ม ทำงานไม่ได้ครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ